สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านมาอัปเดตข่าวสารทางจังหวัดสกลนครกันนะคะ วันนี้มีเรื่องราวกระแสร้อนซึ่งทางจังหวัดสกลนครนั่นก็คือเรื่องหวย 12 ล้านเพื่อนๆตอนนี้ลุ้นกันอยู่ว่าเอ๊ะใครเป็นเจ้าของหวย แต่ก่อนนั้นต้องมาฟังกันก่อนว่าใครดูแลคดีนี้นะคะ นั่นก็คือทนายที่ดูแลคดีให้ลุงพลนั่นเอง คือทนายสมเกียรติโรจนวรกมลวันนี้มีการโพสต์ทาง Facebook ส่วนตัวว่าหวย 12 ล้านจะเป็นยังไงเพื่อน จะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้ มาดูกันก่อนว่าเราก็ลุ้นเหมือนกัน ทนายโพสต์ว่านะมาสอบถามความคืบหน้า คดีหวย 12 ล้านว่าจะเอาอย่างไร จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ตำรวจบอกว่าอย่างนี้จุดนี้สำคัญเพื่อนๆอยากจะรู้คำตอบใช่ไหมคะ จุดนี้คือคำตอบตำรวจบอกว่า ขอเวลาอีกหน่อยในการรวบรวมพยานหลักฐาน ใครที่ถูกอันนี้ทนายพูดว่าอ้าวใครที่ถูกหวยออกมาขึ้นรางวัลเลยเด้ออย่ากลัวท่านสุจริตเสียค่าตอบแทน เรื่องจะได้จบทันที อันนี้นะ จริงๆ เนื้อข่าววันนี้ประเด็นมันอยู่ที่ตำรวจพูดสำคัญว่าขอเวลาอีกหน่อยในการรวบรวมพยานหลักฐาน พวกเราก็รอกันต่อไป รอว่าตำรวจนะจะมาอัปเดตยังไง แต่ถ้าจะให้อัปเดตแล้วแบบทันเหตุการณ์ต้องไปดูที่ช่องทนายสมเกียรติโรจนวรกมลนะคะเพื่อนวันนี้ขออนุญาตดึงบทความอีกนิดนึงนะคะ เป็นสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเรื่องหวย 12 ล้านมีความเป็นมาอย่างไร เดี๋ยวสรุปเพื่อนๆเอาบทความที่เขาสรุปแล้วมาเล่าเพื่อนๆฟังตรงนี้นะขอบคุณบทความของคุณวีระหลงสมบูรณ์เขียนไว้เมื่อวันที่ 16 นะคะมีนาคมปี 2514 นะคะปีนี้นั่นเองนะคะเขียนว่าซื้อขายจองหวย 12 ล้าน นะคะหัวข้อต้นเดือนมีกุมภาพันธ์ มีกรณีหวย 12 ล้านเกิดขึ้น 2 รายเพื่อนๆระหว่างผู้ซื้อ 1 แล้วก็ผู้ขายเป็น1ผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายถูกไหมคะปัญหาคล้ายกันคือจองลอตเตอรี่ไว้แต่ยังไม่ได้จ่ายสตังค์นะจนเลยเวลาหวยออกทั้ง2รายอ้างว่า จำเลข6ตัวได้ว่าถูกรางวัลที่1จึงมาทวงถามกับผู้ขายทีนี้ผู้ขายก็บอกว่าขายไปแล้วทั้ง2รายถูกรางวัลจริงหรือไม่ยังไม่มีใครรู้แต่เริ่มเสียเงินจ้างทนายกันแล้วหนึ่งในนั้นก็คือคนที่เป็นคนขายหวยก็มาจ้างทนายสมเกียรติโรจนวรกมลนั่นเองเพื่อนมาดูกันอีกนิดนึงมีอะไรเพิ่มเติมให้เพื่อนดูอีกหน่อยนึงนะคะก็คือว่าทางคุณวีระหลงสมบูรณ์มีการ ขยายความเล็กน้อยว่าอย่างนี้ค่ะเพื่อนนะคะ ว่า ลอตเตอรี่เป็นสินค้าถูกต้องตามกฎหมายของรัฐบาลเพื่อนๆแล้วการซื้อขายอยู่ในกรอบของกฎหมายการซื้อขายสำเร็จเมื่อมีการจ่ายเงินและส่งมอบสินค้าเพื่อนฟังและคิดตามนะคะ การจองหวยจึงไม่ใช่ผู้ซื้อเป็นเจ้าของแล้วดังนั้นกรรมสิทธิ์ยังเป็นของผู้ขายอยู่ หลังหวยออกผู้ซื้อจะมาเอาหวยที่อ้างว่าถูกรางวัลคงไม่ได้ กรณีนี้น่าจะเป็นคดีแรกไม่น่าจะมีคำพิพากษาเก่าให้อ่าน คุณวีระบอกว่าแต่ผมคิดว่าผู้ขายไม่ผิดถ้าเก็บหวยไว้หรือขายไปแล้ว แค่ผิดคำพูดธรรมดา ผู้ซื้อเสียเปรียบมากโอกาสชนะยังมองไม่เห็นการเซ็นชื่อหลังสลากที่จองจึงไม่น่ามีผลตามกฎหมาย เป็นเพียงข้อตกลงส่วนตัวเท่านั้นถ้าถูกรางวัลจริงผู้จองไม่มีสิทธิ์ฟ้องเอาเงินรางวัลระวังเสียเงินค่าทนายมากโดยไม่ได้อะไรเลยอันนี้เป็นบทความของคุณวีระหลงสมบูรณ์เป็นความคิดเห็นนะคะคุณวีระท่านเป็นนักกฎหมายเพื่อนก็ยังไงเพื่อนก็ติดตามไปด้วยกันนะว่าหวย2ล้านเอ้ย12ล้านนะคะเพื่อน จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ติดตามได้ที่นะคะ เฟซบุ๊กของทนายสมเกียรติโรจนะวรกมลอัปเดตอยู่เรื่อยๆแล้วก็หรือจะเป็นYouTube ก็ได้ของทนายสมเกียรติเหมือนกันนะคะวันนี้มาอัปเดตกันแค่นี้ก่อนเนี่ยลืมนะอัปเดตแค่นี้อัปเดตคือตรงนี้เพื่อนย้ำอีกรอบหนึ่งอัปเดตคือ ทนายสมเกียรติพูดว่าคำนี้สำคัญ ตำรวจบอกว่าขอเวลาอีกหน่อยในการรวบรวมพยานหลักฐานเพราะฉะนั้นเรารอตำรวจกันนะคะวันนี้นะฝากกันเพื่อนไว้เท่านี้ก่อนนะสำหรับใครที่ตามข่าวนี้อยู่ก็ลุ้นไปด้วยกันนะคะเจอกันคลิปต่อไปค่ะเรื่องหวย12ล้านนะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามนะคะสำหรับวันนี้แอดก็มาสรุปคลิปสั้นๆเท่านี้ก่อนนะก่อนขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะสำหรับใครที่เข้ามาเป็นร่วมดูในคลิปเหล่านี้ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยนะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ